ตอนนี้เรามาอยู่จุดชมหิมะนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นกระเช้า ชมหิมะบนเขากันนะครับผม กลุ่มของเรามาทั้งหมด 92 คนนะฮะ นักท่องเที่ยวมากันเยอะมากนะขณะนี้เราตื่น ตี 5แล้วนะครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังรอขึ้นกระเช้าอยู่นะฮะ
เข้าน้ำก่อนดีกว่า
ครับผมไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
ไหนอะ หนาวใช่ไหม
ครับ
หนาวมาก
ทักทายหน่อยทักทายหน่อย ชุดแดงนี่เช่ามา คนละ40 หยวนนะฮะ เสื้อแดงนี่เช่าคนละ40 หยวนนะครับ
索道暂时是上不去，知道吗？暂时上不去，就咱们等到9点钟，知道吗？等到9点钟，如果能上索道，因为索道是最漂亮的，知道吗？我就先带你们去索道，接下来先到南边。
ทำไม
ก็ไม่ผ่านไม่ได้เขาจะกอดถึงก็ถึงหรอก
เออ มาเดี๋ยวคนเล็กกดให้ก็ได้คนเล็กไม่ได้ใส่ถุงมือ เดี๋ยวไปใส่ตอนขึ้นกระเช้าก็ได้
係啊，講鳳蛋啊，講鳳蛋啊。
<laughs> เราต้องตะโกนมั่ง หนาวจังเลย <laughs> ทั้งหนาวทั้งเย็นเลยครับตอนนี้
หนาวมาก
他们呢？那他们在外打电话呢，我看。
抽烟。